ธรรมะจากสวนโพธิ์ ตอนที่สิบห้า วันที่แปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจริญพรญาติโยมผู้มีบุญทั้งหลาย พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสว่า บุคคลที่เกิดมาในโลกนี้ จะมีความสุขและมีความทุกข์ ก็เกิดจากบุญและกรรม ที่เชื่อมโยงดึงดูดให้เราได้มาเจอกัน ให้เราได้มาพบกัน ให้เราได้มีปัญหากัน ก็เพราะว่า กิเลสต่างๆที่มีอยู่ในจิตในใจของเราแต่ละคนนั้น ดึงให้เรามาเกิด ดึงให้เรามาอยู่ร่วมกัน และเหตุที่ เรามีความทุกข์มาก มีความทุกข์น้อย ก็เกิดจาก การที่เราได้มี กิเลสซึ่งมีความผูกพันติดกับตัวเรามาตั้งแต่อดีตชาติ พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ว่า นัตถิ ตัณหาสมานัตถี ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า ความกว้างของแม่น้ำใด ก็ไม่มีความกว้างหรือมากเท่ากับตัณหาของคนเรา ฉะนั้นตัณหาของคนเรานั้นมีมาก ตัณหาแปลว่าความอยาก ความอยากมี ความอยากเป็น และความไม่อยาก และความไม่อยากมี ไม่อยากเป็น เราไม่อยากเจ็บ ไม่อยากป่วย อยากจะอยู่กับคนที่เรารัก อยากจะอยู่กับลูกกับหลานกับสัตว์ของเลี้ยงหรือสิ่งที่เราสร้างมานะเป็นเวลานาน เหตุนั้นชีวิตเราจึงมีความขาดขาดเกินเกิน มีความพร่องอยู่เป็นนิจ ดังที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าชีวิตคนนั้นมันมีความพร่อง มีความ อยาก มีความต้องการอยู่เป็นนิจ แต่ถ้าใครที่อดทนได้ ตัดความอยาก ตัดความอยากได้ มีความสันโดษ ชีวิตก็จะมีความสุขกว่าคนอื่น ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย พุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าตัณหา คือความอยากของคนเหล่านั้นมันไม่มีที่สิ้นสุด จนกระทั่งตาย ถ้าเราไม่รู้จักปล่อย ไม่รู้จักวาง เราก็จะยิ่งมีความทุกข์ มีความ อยากได้ มีความต้องการตลอดไป และชีวิตก็น่าสงสาร เมื่อมีความพร่อง มีความอยากได้ ไม่ได้สิ่งที่ต้องการ เราก็สงสารตัวเอง สงสารลูก สงสารหลาน เหตุนั้นจงมีความยินดีตามมีตามได้ พอใจที่เรามี พอใจที่เราได้ เรียกว่าอยู่อย่างสันโดษ ชีวิตเราก็จะมีแต่ความสุข มีแต่ความร่มเย็น อยู่แบบพระ อยู่แบบผู้ประเสริฐ อยู่แบบผู้มีความพอเพียง อยู่แบบพอมีพอกิน พอใช้พอจ่าย เมื่อไม่มีเราก็ไม่จ่าย เมื่อไม่มีมากเราก็ไม่เที่ยว เราก็ไม่ใช้ ชีวิตเราก็อยู่ด้วยความพอเพียง เราก็ไม่ตกระกำลำบาก เราก็จะได้ไม่ต้องแห้งใจ เจริญพร